ສະບາຍດີທຸกคนเนาะ ถือว่ามื้อนี้เรามีโอกาสเนาะได้เดินทางต่อเนาะมื้อนี้เนาะ ก็คือเดินทางลงทางแขวงสาละวัน จะไปยามบ้านเกิดเมืองนอนของพ่อ เพราะว่าเราคันนับได้ก็หลายปีแล้วเนาะบ่ได้ไป ก็ประมาณสี่ปีขึ้นหลัง แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสสิได้ไปเยี่ยมยามก็ถือว่าตอนนี้เราก็อยู่ขัวเซนวนเนาะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทาง ซั้นไปเบิ่งในการเดินทางต่อไป และตอนนี้ก็มานั่งพักผ่อนกินกาแฟเนาะ พักผ่อนรถแล้วก็พักผ่อนคนนำ เพราะว่าอากาศร้อนหลาย ถือว่ายังบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทาง แต่ว่าพักผ่อนเอาแรงก่อนเนาะ ถือว่าเราเดินทางมาไกลแล้วก็ต้องได้พักผ่อน กินน้ำกินในเนาะ แม่นอยู่บ่บ้านนา ถือว่าเราบ่ได้มาโดน ถือว่าสี่ห้าปีแล้วก็จนบ่จื่อฮอดชื่อบ้านเนาะ แต่ว่าประมาณนี้ ชื่อคล้ายๆนี้แหละ คุ้นๆอยู่ แต่ว่าบ่รู้สิถูกหรือบ่ซั้นนะ เราก็สิลองเข้าไปเบิ่งเนาะ และตอนนี้ก็มาฮอดเรือนแม่ใหญ่แล้วเนาะ ถือว่าตอนเข้ามาเราก็บ่อยากจื่อทางปานใด แต่ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดแล้ว ก็คือแม่ใหญ่ แล้วก็อาวจักตอก นี่ก็มาได้มาฮอดโดนเติบแล้ว ถือว่าได้นั่งพักอาบน้ำอาบใน ตัวร้อนหลาย เดินทางมาไกล แต่ว่ามื้ออื่นนี้ก็สิได้เดินทางต่อลงทาง อ่า ว่าสิไปเที่ยวปากเซเนาะ จักสิเป็นจั่งใด เสียขี้จิหล่อ เสียขี้จิหล่อ ไปขุดได้บ่ได้ บ่ อ้าไปขุดเมื่อกี้นี่บ่ ไปไปเข้ากล้องนำมันนะ มาไหม ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อใหญ่นะ ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้เนาะ โดนๆได้มาเทื่อ
อืมแล้วบาดนี้ให้เข้ากล้องให้ได้กู
ทายเอาพ่อใหญ่
<laughs> ນີ້ນີ້ກໍແມ່ໃຫຍ່ເນາະ ຖ່າຍເກັບໄວ້ທີ່ລະລຶກ
เซ็ตบ่โหย
ໃຫ້ໜ້ອຍໆເຂົາວະ <laughs> ບໍ່ເຂົ້ານຳນີ້ກໍອາເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ ກໍຊິໄດ້ພໍ້ກັນເນາະ ກໍຫຼາຍປີ <laughs> ແຕ່ວ່າໜ້າຕາກໍຍັງຄືເກົ່ານະ ບໍ່ເຖົ້າລົງເລີຍ ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຊລະບຳແລ້ວເນາະ ກໍຄືມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍນະ ເພາະວ່າຫຼັງຈາກຕື່ນນອນມາຈາກບ້ານ ບ້ານຂອງບ້ານເກີດຂອງພໍ່ແລ້ວກໍຄືເມື່ອຄືນນີ້ເຮົານອນຢູ່ບ້ານເກີດຂອງພໍ່ ແລ້ວກໍຕື່ນມາແລ້ວເຮົາກໍແບບເຮົາຟ້າວເດີນທາງຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອມາແຕ່ເຊົ້າ ເພື່ອວ່າໃຫ້ວິດດ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມີບໍ່ບໍ່ໃຫ້ພໍ້ດ່ານເນາະ ເຮົາກໍເລີຍມາແຕ່ເຊົ້າ ເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາກໍເດີນທາງມາຮອດເຊລະບຳແລ້ວເນາະ ຄືທາງແວ່ເຊລະບຳ ກໍຄືຊິເດີນທາງຕໍ່ໄປຢາມພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເພິ່ນຊິພາໄປທ່ຽວເນາະ ສະນັ້ນເຮົາກໍຊິພາເຂົ້າໄປເລີຍເນາະ ໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ເອີ ໄປຢາມພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນນີ້ກໍເຮົາກໍມາຮອດທາງແວ່ເຊລະບຳແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງຕໍ່ອີກເນາະ ສະນັ້ນກໍໄປເບິ່ງໃນການເດີນທາງຕໍ່ໄປເນາະ ຊິໄປຫຍັງແຫຼະ
จะไปนี่นะสิข้ามเซราบัมไปนี่
ບໍ່ໄປເລື້ອຍໆນະເຈົ້າ ຄັ້ງແລກໄດ້ໄດ້ເຫັນເຈົ້ານີ້ ເຫັນແຕ່ໃນໃນໂທລະສັບ ຄົນດັງນະເຈົ້າເນາະ
อืม
ບໍ່
บ่
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່
บ่บ่ทันได้กินข้าวนะ
ໄດ້ໄປເຊົ້າແລ້ວຊິເອົາໄປຫຍັງ
นี่นะภาษาไว้ซื้อบังคลามในตลาดคำแปงมื้ออื่น
ໂອ ້ ບອກເລກນີ້ດູ
ซื้อมาเด้อ
ຊື້ມາບໍ່ ຟັງເດີທຸກຄົນ ຊື້ມາ ເອີ ຊິຍ່າງໄປພຸ້ນ
สิข้ามบักนำเขาหั่นนะไป
ໂອ້ ໄດ້ໄດ້ໄດ້ ເດີນທາງໄກເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນມີຄຳດຽວນີ້ຮະ ເຮົາຂໍໄປເຊົ້າ ຄົນດັງໄປເຊົ້າເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ພໍ້ຄັ້ງແລກ
ได้ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อลูกเด้อ
ເອີ ເອົາໄວ້ພອນໃຫ້ແນ່
เออให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อลูกเด้อให้เจ้าโชคให้เจ้ามา
ເອ ີ ໃບ ຊາວ เออแล้วว่าคนดังใบซาวเนาะอ่าทำวันนี้เราก็มีโอกาส
หลายบ่เด็กน้อยเด็กน้อยสวรรค์เวียงจันทน์มันก็หลายเด็กน้อยเนาะหลายเด้อ
แม่น อันนี้ฮั่นถือว่าเห็นแต่ในโทรศัพท์ตอนนี้มาพ้อตัวจริงเนาะ
สองเจ็ดหก
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเซระบัมแม่นบ่นี่มาฮอดเซระบัมแล้วเนาะ
เรียนเสร็จแล้ว
เขื่อนเซระบัมตอนนี้เราก็กำลังสิข้ามเซเนาะเพราะว่ามาฮอดนี่แล้วก็สิได้ข้ามบักตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดอันนั้นเราจะข้ามไปฝั่งนั้นเพราะว่าบ้านพี่น้องเราจะอยู่ฝั่งเซระบัมเบื้องนั้นเนาะฉะนั้นเราก็สิได้ข้ามบักแล้วก็ไปเบิ่งในการข้ามบักเนาะถือว่าเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะถือว่าครั้งแรกที่ได้มานี่แต่ว่าไปเบิ่งในการเดินทางอ่าตอนนี้เราก็สิลงไปข้ามบักเนาะ
ไปเอาเลยที่
ฮะแม่นแล้ว
ไปเอาเลยลงไปหนาเขื่อนนู่น
ลงไปพุ่นบ่หน้าเขื่อนบ่นี่
แล้วเออจะไทยเอาถ้าบวกเขาเพื่อเนี่ยนี่ไทยเอากูไรคนกี่ได้
<laughs> โอ้ยตาย้านแท้
ที่นั่งข้าวจะมันน้ำงอกไทยเอาโลดมันก็ต้องความมักไปเลยนี่ไทยเอาผู้นี้เนี่ยนี่ผู้นี้กี่วักน้ำกันเนี่ยพอได้ร้อนไทยเอาโลด
แต่ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังข้ามบักเนาะ
จาน ไปไปลง
ถือว่าครั้งแรกเนาะที่ได้ขี่บักข้ามเนาะ
นี่
บรรยากาศเนาะอยู
เออ่เอาทำไทย
เขื่อนเซระบัมเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ
ไทยเอามึงงาม
นี่คือน้ำเซระบัมเนาะช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างจะแห้งเนาะเพราะว่าคันมาฤดูแล้งเขาว่าน้ำบ่แห้งปานใดเนาะแม่นคันเขื่อนบ่
เออนานาเพื่อนรถนี้ที่ระบาดนี่นะคนคนนั่น
โอ้ นี่คือผู้ขับเรือเนาะ
ถ้าพวกเขาเพื่อนเนี่ย
ทักทายแหน่ทักทายสบายดีเนาะประตูก็อยู่ในนี่บ่ประจำอยู่นี่
บอสบายพุ่น
โอ้ มิดอันนั้นไปใช้เลยสิไปใช้แหละ
สวนมัน
โอ้ขามไปสวนมัน
รถ เออรถบ่ได้เอาไปเอารถคันต่อ
แสดงว่าทางนั้นก็มีรถ
เออรถลูกเคยมาหับ
โอ้จังว่าวังเงินใหญ่วังเงินน้อยก็บ่ฮู้นะนี่ฮะแบบไป <laughs> จักสิว่าจะได
ไปสัมภาษณ์แค่นั้นบ่
บ่ไปยามพี่น้องเนี่ยแบบเฮาก็บ่เคยไปจักเทื่อนะแต่ว่า
เออมึงกูจะบอกมึงเด้อผู้สาวไทยเอาโลดน้องงาม
มีแต่งามบ่ผู้สาวงามโอ้ยสิได้มาดุแล้วคะแนนนี่
โอ้ กูเรา
เออพอตู้ว่ามีผู้สาวงามหลายทางนี้โอ้ยจะใช้สิได้มาดุแล้วพันนี้
บอกผู้สาวชวนมัน
เออผู้สาวชวนมันโอ้ยสิได้ไปกลมันซอยซอยผู้สาวแล้วเดี๋ยวนี้บ่เมื่อเลย
น้ำแรงมาเลยล่ะ
เออยามแลงสิมาอีกคันซั่นโอ้ม่วนหลายบรรยากาศดีอยู่เขื่อนเซราบัมเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็ข้ามมาฮอดฝั่งนี้แล้วเนาะจอดวิทย์บ่อน้ำก่อนนะเห็นท่ากันแต่ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็คือเป็นตาย้านเนาะน้ำน้ำแห้งช่วงนี้เขา
โอ้ยอย่างเงี้ย
โอ้บ่เคยอันนั้นใดแบบบ่เคยแบบไปน้ำหลายนี่นี่นะบ่เคยข้ามน้ำนั่น
โอ้ย
แต่ว่าน้ำหลายนะ
เคยเอามาดิ
<laughs> ทุกคนเฮาหั่นถือว่ามาฮอดแล้วเพิ่นเฮาถามคนในบ้านนะว่าทางแล่นมาเรื่อยๆเขาว่าแล่เลี้ยวขวาเพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้ทางเฮาบ่เคยมาแต่ว่าติดต่ออันนั้นพี่น้องแล้วมามาเห็นเพิ่นเหยียบก้อยเนาะก็ <laughs> บ่บ่คิดว่าสิสิมีอะนะทางนี้ทางบ้านน่ะมีอยู่แต่ว่าลงมาทางใต้แล้วก็โอ้คิดว่าบ่มีก้อยซะเนาะตอนนี้ก็เห็นเพิ่นเหยียบก้อยแล้วฮะข้อยอยู่สวรรค์เออ
เอาไปเอาไปให้ของร้านเบิ่งนี่เด้อคนน้ำเชิงชกลาบบางเด้อ
ก้อยหน่อยนี่ตัวแล้วแล้วบ่ตกน้ำตกถึงเกาะ
จะแหละแล้วบ่
แล้วแล้วบ่นี่ฮะ
ยังแล้วเรากินได้นะลูกเอ้ย
กินนี่เมาแล้วเนาะ
มากินไร
ตัวได้ใช่แล้วแล้วนี่ โอ้
มันจะแช่น้ำไว้
เพิ่นแช่น้ำไว้เนาะบ่ให้มัน
เวลาเขาอันนั้นก็มันจืดก็เอาผักเมฆ
มาเบิ่ง
กินบ่
มาเบิ่งเพิ่นเหยียบก้อยนะ
เอาว่าเขาเว้า ความภาพไปปลาไปคืนมันนะ
ก็สบายแล้วเนาะมาเหยียบบนน้ำไหลนี่นี่มันล้างไปเลยเนาะ
อย่ามาไล่แล้วมันจะน้ำหมด
น้ำน้ำโตอันมัน
น้ำต้องมันมันเกลือ
มันเฮ็ดมันเฮ็ดให้เมาหั่นเนาะ
เออ
สบายน้ำก็ไหลแห้งเนาะน้ำน้ำไหลเหยียบใส่ในน้ำไหล
ก้อยม่อมเจ้า
มันจะจืด ฮะ
เอาก้อยม่อมเจ้า
<laughs> เอาก้อยไปมาผู้สาวโอ้ยคอยเอาก้อยมาผากเด้อ <laughs> แค่ก้อยมาทัดจืด โอ้ยเป็นโทษอีกแล้วลูกเขาเป็นอีหยังกัน เพิ่นว่าเอาก้อยไปมอมผู้สาวโอ้บ่กล้าเด้อมาเบิ่งเพิ่นเหยียบก้อยแม่นรู้จักแต่ฟังเบิ่งฮอดฮอดฮอดจนฮอดจบเจือคิดว่าสิบ่ฮอดแล้วนะเกือบแม่นแล่นไปทางนั้นเลยนะ ตอนนี้เราก็มาฮอด
ปลาแม่บ่เลยเขาเกาะน้ำเพิ่นน่ะละบ้าว
<laughs> มาฮอดบ้านวังเวิร์นเนาะไปไปถามผิดได้ถามว่าบ้านบ้านเวิร์นได้ขอถาม เขาว่าบ่ฮู้บ้านวังเวิร์นเออแม่นแล้วก็ซะ
เบิ่นอยู่ตา
เออมาถามหาพี่น้องเนาะติดต่อบ่ได้เห็นติตัวอุกเพราะว่าเว้ากันแต่แต่คืนนี้แต่บัดมาตอนเช้าเลยติดต่อบ่ได้เนาะ <laughs> อุกเลยบ่ฮู้ทางซ้ำใครแต่ถามมาสุดทางเลย ก็มาฮอดบ้านวังเวิร์นแล้วต่อไปแม่นเฮาสิไป หาเฮือนพี่น้องกันบัดนี้จักอยู่บ่อนใดแล้วบัดนี้ถามไปเรื่อยๆเนาะถือว่าอาศัยว่าถามไปเรื่อยๆจังสิฮู้แต่บ่นี้บ่ฮู้แล้วติดต่อบ่ได้แล้วตอนนี้ ติดต่อไผบ่ได้สัญญาณก็บ่มีอยู่นี่เฮ้ยจักสิไปตกอยู่ไสแล้วไปหานอนวัดพุ่นแหละคันบ่พอกันแล้วตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนหมอทองแล้วเนาะมาฮอดก็นอนพักผ่อนตอนนี้ก็หากระพื้นได้เนาะเพราะว่าเรามาเนี่ยบ่ฮู้ทางเลยมา มุมาถามหาสองสามลบไกลไปไกลมาแต่ว่าถามหาถามคนในบ้านเนาะเพื่อสิพ้อเฮือนเพราะว่ามาแล้วมาฮอดแล้วก็หากะฮู้ว่าอยู่ในบ้านน่ะไฟฟ้าดับแล้วก็สัญญาณก็ดับ
เป็นบ้าบ่ยามเปิดเถื่อเปิดแท้
<laughs> สัญญาณก็ดับไฟฟ้าก็ดับเนาะสัญญาณมันก็บ่มีเราก็เข้ามาฮอดบ้านก็สัญญาณบ่มีเนาะตอนนี้แบบส่ำหูตาบอดเลยตอนนี้ <laughs> ติดต่อไผบ่ได้เลยใครแต่มาก็ถือว่ามาฮอดเนาะใครแต่ฮอดเรือนจบเจือเนาะตอนนี้ก็มาฮอดถึงจุดหมายแล้วถือว่าโชคดีเติบบ่ว่าสิคิดว่าสินอนวัดได้คิดว่าโอ้คันบ่มีกลับไปหานอนวัดแล้วว่า
เอามาเบิ่ง
กล้วยสุกบ่ กล้วยซื่อๆบ่
เพื่อสิซื้อนี่เดียว
เขาว่ากล้วยซ้ำจากใส่ห่อขาว
เอามาพี่ขอเฮิมคนย่างงานไว้นะกามาซ้ำใส่ห้องเข่าแล้ว
มักมักเอาที่แม่ทอง
กิน
บ่คันว่าจะใส่ซ้ำห่อขาวก็หาเอาให้
กินเป็นตาแซ่บ ເອີ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຫຼິ້ນເຮືອນ ເຮືອນ ເຮືອນອ້າຍເນາະ ຖືວ່າລູກປ້າເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາເມຍແລ້ວກໍນີ້ເປັນເຮືອນເພິ່ນເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ມາ ມາຫຼິ້ນເນາະ ດຽວເຮົາຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ເທິງເຮືອນເນາະ ຄືໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍໄດ້ມາຂຶ້ນເຮືອນເນາະ ເຮືອນເພິ່ນເນາະ ໂອ້ ຖືວ່າສຸດຍອດເລີຍ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ໃນເຮືອນເດ້ ເຂົ້າກ້ອງນຳເລີຍ ໂອ້ ໜ້າຕາດີສຸດຍອດເລີຍ ເຮົາຜູ້ສາວເຫັນນີ້ມາສາວກຣີດເລີຍນີ້ ໄດ້ເມຍແຕ່ວ່າໜ້າຕານີ້ສຸດຍອດເລີຍ <laughs> ອ້າຍນ້ອງເຮົາແຕ່ລະຄົນນີ້ ຍົກເວັ້ນເຮົານະ <laughs> ໜ້າຕາບໍ່ດີປານໃດ ແລ້ວທຸກຄົນຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິມາຖ່າຍຮູບເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ສວນມັນເນາະ ວິວງາມຫຼາຍ ມີແຕ່ສວນມັນເນາະ ທັງສອງຂ້າງທາງ ນີ້ຄືທາງເນາະ ທາງເຂົ້າບ້ານ ບ້ານ ບ້ານວັງເວີນເນາະ ນີ້ຄືທາງເຂົ້າເນາະ ເມືອງຊະນະສົມບູນ ແຂວງຈຳປາສັກ ຕອນນີ້ເຮົາກໍ <laughs> ໄດ້ມາຮອດມາເຖິງເລີຍ ນີ້ກໍຄືສວນມັນ ສວນມັນສ່ວນຫຼາຍເຂົາຈະເຮັດສວນມັນຢູ່ທາງນີ້ເນາະ ສວນມັນນີ້ຖືວ່າສຸດແສງຫູແສງຕາເລີຍ ສະນັ້ນມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຖ່າຍຮູບເນາະ ມາກັບ ອ່າ ເນາະ ນາງວຽງໄຊເນາະ ຄືພີ່ນ້ອງເຮົາເອງ ດຽວຈະມາຖ່າຍຮູບ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຊລະບຳແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຮົາອອກເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າເພື່ອຈະກັບເນາະ ຫຼັງຈາກມາແຕ່ອອກເຮືອນປ້າ ຖືວ່າເຮົາອອກມາແຕ່ເຊົ້າໆ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເຊລະບຳກໍຖືວ່າສວຍເຕີບເນາະ ເພາະວ່າເປັນຫຍັງຄືເຮົາຕ້ອງເດີນທາງແຕ່ເຊົ້າເນາະ ເພາະວ່າເຮົາອອກມາແຕ່ເຊົ້າແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຢູ່ເຮືອນປ້າ ກໍເພື່ອວ່າພາອອກມາເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກພໍ້ດ່ານເນາະ ຄັນເຮົາເມືອແຕ່ເຊົ້າເຮົາຈະບໍ່ພໍ້ດ່ານ ສະນັ້ນເຮົາເລີຍອອກມາແຕ່ເຊົ້າ.